ตั้งใจครับตั้งใจ ไม่ต้องรีบนะครับ วนกลับมาให้ครบทุกกรวยนะครับ พอครับ ตอนนี้แบ่งทีม แบ่งทีมเลยครับ แบ่งทีมครับเป่ายิงฉุบเลยผู้หญิงผู้ชาย จับคู่ตัวเองแล้วก็เป่ายิงฉุบครับ ไม่ได้ครับ เอาเลยครับถ้าแพ้ไปอยู่ทีมของนายออส ถ้าแพ้ไปอยู่ทีมคุณออสครับ อะไร <laughs> เดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะให้ลงทีมใดทีมหนึ่ง
ผมที่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวทำไมผู้หญิง เดี๋ยวทำไมผู้หญิงมันเยอะจังอ่ะ
ผมเป็นตากล้องครับ
เป่ายิงฉุบแล้วแพ้หมดเลยเหรอผู้หญิงอ่ะ เอาแพ้ไม่ใช่เหรอออสแพ้ไม่ใช่เหรอ ในชายเพชรเขาชนะก็ถูกนี่เขาออก กระดาษเธอออกกำปั้น เอา แล้วทีนี้ทำยังไง เออ